สวัสดีค่ะ ในโลกของผู้บำเพ็ญเพียรเนี่ย ทุกย่างก้าวของการเติบโตมักจะมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายเสมอเลยนะคะ แต่ราคาที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้มาในรูปแบบเดียวกัน บางครั้งก็เป็นเรื่องน่าขำจนแทบจะบ้าตาย แต่บางทีมันก็มาในรูปแบบของมหันตภัยที่น่ากลัวมากๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันใน Arc 106 ของเรื่อง Cultivation Chat Group ตั้งแต่บทที่ 1253 ถึง 1257 ค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่แสดงให้เราเห็นราคาที่ว่านี้ทั้งสองขั้วอย่างชัดเจนที่สุดเลย
ใช่เลยครับ เราจะได้เห็นตัวละครสองคนจ่ายราคาของการก้าวไปข้างหน้า ในเวลาที่แบบไล่เลี่ยกันเลย คนหนึ่งก็คือซ่งสู่หัง ที่ต้องจ่ายราคาเป็นความตวดใจทางการเงินแบบสุดๆนะครับ ส่วนอีกคนคืออาวุโสเจ็ดที่การบรรลุสู่จุดสูงสุดของเขาเนี่ยกลับต้องจ่ายด้วยการเผชิญหน้ากับความตายทันทีเลย เป็นการวางโครงเรื่องที่สลับขั้วอารมณ์ได้น่าทึ่งมากครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาแกะกล่องเรื่องราวที่ว่าด้วยราคาของความแข็งแกร่งนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดก็คือซ่งซูหังพระเอกของเรา เขาสามารถถอดรหัสเคล็ดวิชาในตำนาน 33 สัตว์วิเศษได้สำเร็จสมบูรณ์ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับพิลึกมากค่ะ แทนที่เขาจะได้พลังมหาศาล เขากลับกลายสภาพเป็นท่อนแขนเหล็กสีดำขนาดมหึมาสองข้าง
ตรงนี้น่าสนใจมากครับ มันเป็นการหักล้างความคาดหวังของคนอ่านแบบสุดๆเลย คือปกติแล้วเนี่ย การบรรลุเคล็ดวิชาลับสุดยอด มันควรจะตามมาด้วยพลังที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่สำหรับซูหัง มันกลับกลายเป็นการถูกจำกัดการเคลื่อนไหวไปเลย เขากลายเป็นวัตถุไปแล้ว แต่นี่คือแก่นของวิชานี้ครับ สิ่งที่เขาได้รับจริง ๆ ไม่ใช่พลังต่อสู้ในทันที แต่เป็นพิมพ์เขียวในการสร้างสุดยอดอาวุธชีวิตทั้ง 33 ชนิดต่างหาก
อ๋อ เหมือนกับว่าเรื่องกำลังจะบอกเราว่า พลังที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ได้มาฟรีๆ แต่เป็นสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง ซึ่งเขาก็มีเป้าหมายแรกแล้ว คือ นักรบวานท้าทายสวรรค์ แต่ปัญหาก็คือ เขามีพิมพ์เขียว มีวัตถุดิบครบ แต่ไม่มีทักษะการตีดาบเลยแม้แต่น้อย กลายเป็นว่าจนตรอกอยู่ในร่างแขนเหล็กทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
และในจังหวะที่สิ้นหวังที่สุด ทางออกก็ปรากฏตัวขึ้นมาแบบไม่คาดฝันเลยครับ มีเสียงผู้หญิงดังขึ้นในหัวของเขา ผ่านสัญญาอาวุธที่เขามีกับดาบฟีนิกซ์9คุณธรรม
เสียงใครคะ
เธอคือนางฟ้า 6 คุณธรรมรุ่นพี่ของอาวุโส7นั่นเองครับ และเธอก็ไม่ได้แค่ทักทายนะ แต่เธอใช้ซูหังเป็นพิกัดเพื่อวาร์ปข้ามมิติมาหาเขาโดยตรงเลย
การปรากฏตัวของเธอเนี่ยแหละค่ะ ที่เริ่มทำให้เรื่องราวอลหม่านขึ้นไปอีกขั้น เธอเป็นสาวงามที่ทั้งสวยทั้งเซ็กซี่ แต่พอเห็นสู้ห่างในสภาพแขนเหล็ก แทนที่จะตกใจนะคะ เธอกลับหัวเราะร่าอย่างชอบใจ แล้วหยิบกล้องดิจิตอลขึ้นมาถ่ายรูปคู่เก็บไว้เป็นที่ระลึกซะอย่างนั้น
ใช่ครับ มันบ่งบอกนิสัยของเธอได้ทันทีเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน มีความซาดิสนิดๆแฝงอยู่
อื
ที่สำคัญกว่านั้นคือตัวตนของเธอครับ เธอมาจากนิกาย Heavy Metal ซึ่งชื่ออาจจะฟังดูตลกตลกๆเหมือนวงดนตรีร็อก
ใช่ค่ะ ฟังดูเหมือนวงร็อกเลย
แต่จริง ๆ แล้วมันคือหนึ่งในนิกายช่างตีเหล็กโบราณที่ทรงเกียรติและเก่าแก่ที่สุดในโลกของผู้บำเพ็ญเพียร ชื่อของมันไม่ได้มาจากดนตรี แต่มาจากปรัชญาการตีเหล็กด้วยพลังมหาศาล ดังนั้นการมาถึงของเธอจึงไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการมาถึงของสุดยอดช่างฝีมือในเวลาที่สู่หังต้องการมากที่สุด
เมื่อทุกอย่างลงตัว เธอก็เลยเสนอตัวที่จะช่วยสร้างต้นแบบอาวุธให้ แต่แน่นอนว่าไม่มีอะไรฟรีในโลกนี้ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของราคาที่ซูหังต้องจ่าย และมันก็กลายเป็นฉากตลกที่น่าจดจำที่สุดฉากหนึ่งของเรื่องเลยทีเดียว เธอเสนอราคาว่า ค้อนใหญ่ตีหนึ่งครั้ง 100 หินวิญญาณขั้นหนึ่งค้อนเล็กตีหนึ่งครั้ง 50 หินวิญญาณขั้นหนึ่ง
เราต้องให้บริบทตรงนี้หน่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับเศรษฐศาสตร์ในโลกบำเพ็ญเพียร หินวิญญาณขั้นหนึ่งก็คือหน่วยเงินพื้นฐานที่สุด เหมือนเงินบาทของเรานี่แหละ การได้ยินว่าตีหนึ่งครั้ง ราคา 100 หินวิญญาณสำหรับงานสร้างอาวุธต้นแบบจากปรมาจารย์
โห ฟังดูถูกมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ซูหังเลยคิดว่านี่มันถูกเหมือนได้เปล่า เขารีบตกลงทันทีโดยไม่ได้ฉุกคิดเลย
ซึ่งนั่นคือความผิดพลาดมหันต์เพราะเขาไปโฟกัสที่ราคาต่อหน่วย แต่ลืมคิดถึงความถี่ในการตีไปสนิท มันเหมือนขึ้นแท็กซี่เลยค่ะ ที่ค่าโดยสารต้นทางดูถูก แต่พอรถติดมิเตอร์มันขึ้นทุกวินาทีเลย
อารมณ์นั้นเลยครับ
และเพื่อทำให้เรื่องมันพีคขึ้นไปอีก ซูหังก็เลือกใช้วัตถุดิบที่สิ้นเปลืองที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ นั่นคือกระดูกซี่โครงของปราดวานกินเมลอน ซึ่งเป็นวัตถุดิบระดับ 8 เพื่อมาสร้างอาวุธระดับ 4
การกระทำนี้ทำให้นางฟ้าหกคุณธรรมถึงกับอึ้งไปเลยครับ มันเหมือนกับการใช้เครื่องยนต์ของรถฟอร์มูล่าวันมาสร้างรถโกคาร์ทมันเป็นการสิ้นเปลืองในระดับที่คนปกติไม่มีใครทำกัน
อือหือ
พวกนี้ในสต็อกอีกเป็น 10 ชิ้น
โอ้โห
คำพูดนี้มันเผยให้เห็นเส้นทางการเติบโตที่ไม่เหมือนใครของเขาเลยครับ เขาไม่ได้ไต่เต้ามาตามลำดับขั้นแบบคนอื่น แต่โชคชะตาโยนสมบัติระดับสุดยอดมาให้เขาตลอดเวลาทำให้มุมมองเรื่องคุณค่าของวัตถุดิบของเขา ต่างจากคนทั่วไปโดยสิ้นเชิง
และแล้ว มหกรรมตีดาบสุดปวดใจก็เริ่มต้นขึ้น ทุกครั้งที่ค้อนของนางฟ้าหกคุณธรรมกระทบลงบนกระดูกวาน จะมีตัวเลขไฟสีแดง plus 100 หรือ plus 50 ลอยขึ้นมากลางอากาศ แล้วก็ลอยไปรวมกับยอดรวมที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เลยครับ
มันเหมือนหน้าจอเกมตอนที่เราทำ damage ใส่ศัตรู แต่คราวนี้มันคือ damage ต่อกระเป๋าสตางค์ของซูหังเอง
ภาพที่ซูหังยืนนิ่งเป็นท่อนเหล็ก มองตัวเลขค่าใช้จ่ายที่พุ่งขึ้นวินาทีละหลายร้อยหลายพันนี่มันทั้งตลกและน่าสงสารมากครับ เขาพยายามทำตามคำแนะนำของเต่าทะเลที่อยู่ข้างๆ ให้สะกดจิตตัวเองว่า เลข 100 ก็คือ 0.0001 ของหินวิญญาณขั้นสูง เพื่อให้รู้สึกดีขึ้น
อ๋อ พยายามคิดให้มันดูน้อยลง
ครับ แต่สมองของเขากลับทรยศไปจินตนาการว่ามันคือ 100 หินวิญญาณขั้น 7 แทน ซึ่งแพงกว่าเดิมเป็นล้านเท่า
โธ่
เป็นการตอกย้ำว่าแม้แต่ผู้บำเพ็ญเพียรที่แข็งแกร่ง ก็ยังหนีไม่พ้นความเครียดเรื่องเงินเงินทองทองได้
มันเป็นฉากที่ทำให้เรื่องแฟนตาซีดูจับต้องได้มากๆเลยนะคะ แต่ในขณะที่ซูหังกำลังเผชิญกับวิกฤตการเงินส่วนบุคคลอยู่นั่นเอง เรื่องราวก็ซูมภาพออกไปในระดับที่ใหญ่กว่าเดิมมหาศาล บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ เพราะทั่วทั้งจักรวาลเกิดนิมิตปราชญ์สำแดงบารมีขึ้น
การเปลี่ยนฉากตรงนี้ทำได้ทรงพลังมากครับ จากความวุ่นวายเล็กๆ ในโลกภายในของซูหัง ไปสู่เหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบพันปีของจักรวาล สิ่งมีชีวิตทุกผู้ทุกนาม ตั้งแต่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับล่างสุด ไปจนถึงสัตว์ประหลาดในตำนาน ถูกบังคับให้ต้องหยุดทุกอย่างแล้วแหงนหน้ามองฟ้า
อืม
คือการจุติของมหาปราชญ์ไม่ใช่แค่การเลื่อนระดับพลังธรรมดานะครับ แต่มันคือการประกาศการมาถึงของบุคคลที่จะเป็นผู้ชี้นำยุคสมัยไปอีก 1,000 ปีข้างหน้า
และมหาปราชญ์คนใหม่ที่ว่านี้ก็คือ อาวุโสเจ็ดนั่นเองค่ะ เขาข้ามผ่านทันสวรรค์ได้สำเร็จ และกลายเป็นมหาปราชญ์ลำดับที่ 7 อย่างสง่างาม เขาเลือกใช้ชื่อปราชญ์ว่า มหาปราชญ์เจ็ดคุณธรรม ซึ่งก็สมเกียรติและตรงไปตรงมา หลังจากนั้นเขาก็เริ่มแสดงธรรมเทศนา ซึ่งก็เหมือนการถ่ายทอดแก่นแท้ความรู้ของเขาให้แก่สรรพสิ่งในจักรวาล แต่ไฮไลท์ที่แท้จริงมันเกิดขึ้นหลังจากนั้น
ถูกต้องครับ หลังจากเทศนาจบ พลังแห่งคุณธรรมอันมหาศาลที่เกิดจากการยอมรับของทั้งจักรวาล ได้มารวมตัวกันอยู่ด้านหลังของเขา แล้วก็ค่อยๆ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นเป็นสิ่งที่เรียกว่า ร่างคุณธรรม ซึ่งเป็นภาพสะท้อนตัวตนที่แท้จริงและลึกซึ้งที่สุดของผู้เป็นปราชญ์คนนั้น
และนี่คือจุดที่เรื่องราวโรแมนติกแบบไม่คาดฝันที่สุดได้เกิดขึ้น ร่างคุณธรรมที่ก่อตัวขึ้นนั้น กลับมีรูปร่างหน้าตาและสวมชุดแบบเดียวกับนางฟ้าหกคุณธรรมทุกกระเบียดนิ้ว
โห สิ่งนี้มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การบอกว่าเขาแอบชอบนะครับ ในโลกของเรื่องนี้ ร่างคุณธรรมคือการฉายภาพของเต๋าหรือเส้นทางของผู้บำเพ็ญเพียรคนนั้นออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรม
อ๋อ
การที่ร่างคุณธรรมของเขากลายเป็นนางฟ้าหกคุณธรรม มันหมายความว่าตัวตนของเธอได้หลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางแห่งการบำเพ็ญเพียรของเขาไปแล้ว เขาไม่ได้แค่รักเธอ แต่เธอคือเป้าหมาย คือแรงบันดาลใจ คือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา และเขาเพิ่งจะประกาศความจริงข้อนี้ให้ทั้งจักรวาลได้รับรู้โดยไม่ได้เอ่ยคำพูดออกมาแม้แต่คำเดียว
เป็นการสารภาพรักที่ยิ่งใหญ่และเปิดเผยที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้เลยนะคะ และมันก็เกิดขึ้นในจังหวะที่ตัวนางฟ้าหกคุณธรรมเองกำลังง่วนอยู่กับการตีดาบให้ซูหัง โดยไม่รู้เลยว่าตัวเองได้กลายเป็นศูนย์กลางของเหตุการณ์ระดับจักรวาลไปแล้ว ช่างเป็นการวางฉากที่น่าทึ่งจริง ๆ
แต่ความสุขและความยิ่งใหญ่มักอยู่ได้ไม่นานครับ หลังจากที่กลายเป็นปราชญ์อาวุโสเจ็ด ก็ได้ทำพิธีสำคัญอย่างหนึ่งตามธรรมเนียม เขาได้สร้างสุสานโบราณขึ้นมาเพื่อฝังชื่อและตัวตนเก่าของเขา
เป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่และการก้าวต่อไปสินะคะ
ใช่ครับ จากนั้นเขาก็ได้ปลดปล่อยดาบคู่ใจ ดาบฟีนิกซ์9คุณธรรมให้เป็นอิสระ เพื่อที่มันจะได้ไปตามหาเจ้าของคนใหม่ ซึ่งก็คือผู้บำเพ็ญเพียรลำดับที่ 8 ที่ซูหังเป็นหนึ่งในตัวเต็ง
มันเป็นฉากที่ดูสงบและเปี่ยมด้วยการเติบโตนะคะ เขากำลังจะก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยลำแข้งของตัวเองอย่างแท้จริง แต่ในขณะที่เขากำลังกล่าวอำลาดาบคู่ใจที่อยู่ด้วยกันมานาน เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ดาบฟีนิกซ์9คุณธรรมที่กำลังจะจากไป กลับพุ่งกลับมาหาเขาด้วยความเร็วสูงสุด พร้อมกับสั่นสะท้านอย่างรุนแรง
มันไม่ใช่การร่ำลา
ไม่ใช่เลยค่ะ มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุด
ทันใดนั้นเอง ท้องฟ้าเหนือสุสานที่เขาสร้างขึ้น ก็ฉีกขาดออกเหมือนผืนผ้า และสิ่งที่ปรากฏออกมาจากรอยแยกนั้น ก็คือภาพที่น่าขนลุกที่สุด
มันคืออะไรคะ
มันคือ ดาวเคราะห์ดวงตายักษ์ ขนาดมหึมา บนพื้นผิวของดาวเคราะห์ดวงนั้น มีดวงตาขนาดใหญ่เพียงดวงเดียว จ้องมองมาที่เขา มันแผ่รังสีแห่งความตายอันเย็นเยือกออกมา จนแม้แต่เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์จากดาบเทพ ยังไม่อาจต้านทานความหนาวเหน็บนั้นได้
นี่คือการกลับมาที่ธีมของเราอีกครั้งเลย ราคาของการเป็นปราชญ์อาวุโสเจ็ดเพิ่งจะบรรลุถึงจุดสูงสุดของยุคสมัยได้ไม่กี่นาที แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับมหันตภัยที่ดูเหมือนจะอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ของจักรวาลทันที
ครับ แล้วศัตรูตนนี้ไม่ได้มาเพื่อท้าทายหรือพูดคุยเลย
ใช่ค่ะ
ก่อนที่อาวุโสเจ็ดจะได้ตั้งตัว ลำแสงแห่งความพินาศก็ถูกยิงออกมาจากดวงตายักษ์พุ่งเข้าใส่เขาทันที
น่ากลัวมาก
จังหวะเวลาของการปรากฏตัวนี้มันน่าสงสัยมากครับ มันเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่เขากลายเป็นปราชญ์และปลดปล่อยดาบฟีนิกซ์ มันทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าศัตรูลึกลับตนนี้กำลังรอคอยจังหวะนี้อยู่แล้ว หรือว่าการกระทำบางอย่างของอาวุโสเจ็ดเป็นตัวกระตุ้นให้มันปรากฏตัวขึ้นมากันแน่
ซึ่งมันก็พาเราย้อนกลับไปที่การสารภาพรักระดับจักรวาลของเขาพอดี อาวุโสเจ็ดเพิ่งจะกลายเป็นปราชญ์ได้ไม่กี่นาที แต่กลับต้องเผชิญกับมหันตภัยที่แม้แต่ดาบเทพยังสั่นสะท้านด้วยความกลัว ดาวเคราะห์ดวงตายักษ์นี้คืออะไร แล้วซ่งซูหังที่ยังติดอยู่ในร่างแขนเหล็ก จะทำอะไรได้บ้าง ในขณะที่ค่าตีดาบของเขาก็ยังคงเด้งขึ้นไม่หยุด
และนี่คือคำถามสำคัญที่เราถูกทิ้งไว้ด้วยครับ เราได้เห็นการแสดงออกถึงความรู้สึกที่บริสุทธิ์และทรงพลังที่สุด ตามมาด้วยภัยคุกคามที่มุ่งร้ายและทำลายล้างที่สุดในทันที หรือว่าในจักรวาลแห่งนี้ พลังและความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ของอาวุโสเจ็ดที่เขาแสดงออกมาอย่างเปิดเผยต่อทั้งจักรวาล จะไปกระตุ้นหรือทำหน้าที่เป็นเหมือนพระพาคาร ดึงดูดศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวตนนี้ให้ปรากฏตัวขึ้นมา
เป็นความคิดที่น่าขนลุกมากเลยนะคะ ว่าบางทีการเปิดเผยความรู้สึกที่เปราะบางที่สุด อาจเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดก็ได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจอันไร้ขีดจำกัด นี่คงเป็นคำถามที่ต้องไปหาคำตอบกันต่อในเรื่องราวบทต่อไปแล้วล่ะค่ะ